สวัสดีครับ วันนี้พามาไล่แมลงแบบธรรมชาตินะครับ จุด เผา เสร็จไม้เสร็จ ใบไม้ในสวนนะครับ ไล่แมลง ใบอ่อน ให้มายุ่ง ฆ่าเชื้อในตัวเลยครับ จะมีดินมันชื้น ถ้าเราปล่อยไว้อย่างแบบกองไว้ จะเป็นที่หมักหมมของเชื้อรา นี่เป็นทุเรียนที่หล่นจากต้น มันจะเป็นเชื้อรา ทีนี้ก็ จะติดอยู่ใน พื้นดินจะไหลไปติดต้นอื่น เขาต้นก็จะมีปัญหา เป็นท็อป อันนี้ ใช้ควันไล่แมลง ใบช่วงนี้ จะสวยเลยครับ จะไม่ค่อยมีแมลงมายุ่งเลย ถ้าเรามีไฟ มีอันนี้ ควันไล่อย่างนี้ ไม่เปลืองยาครับ ฉีดบ้าง เผา เสร็จไม้เสร็จ ใบไม้ในสวน ไล่บ้างครับ อันนี้ลูกทุเรียนก็ใกล้จะได้ตัดแล้วครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆ ใบต้น ก็มาสวยครับ ใบใหม่มาพร้อม ปีนี้ อุดมสมบูรณ์ดีครับปีนี้ ยอดมาด้วย แล้วก็มี ผลทุเรียนอยู่ในต้นด้วย ไม่มีปัญหาลูกไม่บิดเบี้ยว เพราะว่า ช่วงบิดเบี้ยว มันพ้นไปแล้ว ก็เลยไม่เป็นไรครับอันนี้ลูกใหญ่แล้วไม่มีปัญหา ยอดมาทุกต้นครับ ต้นใหญ่ ต้นที่มีลูกมีผล ปีหน้าก็ทำใบอีกชุดหนึ่ง ทำอีกหนึ่งชุดก็ สามารถ ทำดอกได้อีก เพราะว่าต้นก็ยังสมบูรณ์ดี ปกติทุกปีใบจะร่วงหมด ใบจะเหลือน้อยอันนี้ก็คือยอดเข้ามาเลย ใบร่วงอยู่แต่ว่าใบใหม่เยอะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ